วันนี้จ่าก็มาเล่าประสบการณ์ ที่ของจ่าจริงๆเลยที่ได้ไปอยู่ในช่วงที่เขาทำคอร์รัปชันกัน แบบ แบบกินกันเห็นๆเลยนะ แล้ว จ่าเชื่อว่าอย่างหนึ่งเนี่ย ทุกที่มีคอร์รัปชันหมด ไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่ อเมริกาก็มีครับ แต่อย่างไม่เกรงกลัวว่าคุณจะยศสูง เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าเมื่อคุณทำผิด เราขอบอกเลยว่าเราจะไม่มีเนื้อที่ให้พวกคุณอยู่ วันนี้ขอบอกว่าคลิปนี้ต้องมันแน่ๆอาจารย์มันอีกละทุกคลิปจ่าก็พูดว่ามันแต่วันนี้มันไงมันตรงที่ว่าเราจะเอาการ คอร์รัปชันในกองทัพเรืออเมริกามาพูด ว่ามันหนักหนาสาหัสมากน้อยแค่ไหนแล้วไอ้การที่เขาเรียกว่าคอร์รัปชัน หรือว่าเกี่ยวกับการทำอะไรสิ่งแย่ๆในทหารชั้นผู้สูงเนี่ยลองมาดูนะครับว่ามันจะเลวร้ายมากน้อยแค่ไหนแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรต้องตามมาฟังครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าจะเอามุมมืดของกองทัพเรือมาพูดโอ้โห มุมมืด ใช่ครับมุมมืด การคอร์รัปชันในกองทัพเรืออเมริกา มีการคอร์รัปชันตอนนี้นะครับที่ที่ที่ยังอยู่ในระดับศาลเนี่ย มีประมาณเกือบสามสิบกว่าท่าน อ่าและนี่แค่ยังเริ่มนะยังมีขึ้นอีกเยอะ เดี๋ยวจ่าเชื่อว่ารายชื่อจะขึ้นมาอีกเยอะเลย สามสิบกว่าท่านเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่จ่าตรีหรือพลทหารนะครับ มีในระดับถึงนาไอ้พลเรือตรีพลเรือจัตวา นาวาเอกโอ้เยอะแยะไปหมดเลย แล้วมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเพราะว่า ในช่วงคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ได้เป็นช่วงแค่เดือนสองเดือนมันเป็นช่วงปี แล้ว นาวาเอกท่านนี้อาจจะเข้าไปแล้วแล้วก็ย้ายมาคือมันวนเวียนแล้วยังมีชื่อที่เขาพยายามดึงกันอยู่ มันสั่นคลอนกองทัพเรือมากๆเพราะว่า มันชะงักกับการเลื่อนขั้นมันชะงักกับการเป็นผู้นำของกองทัพเรืออเมริกามันมันทำให้สั่นคลอนของวงการกองทัพเรืออเมริกามากๆเพราะว่าหลายๆท่าน ยังมีคดีที่ยังต้องแก้ต่างว่าคุณได้คอร์รัปชันหรือเปล่าอ่าทุกคนเริ่มแล้วเฮ้ยจ้าคอร์รัปชันอะไรเนี่ยเฮ้ยอยากรู้จังเลยอ่ะทหารชั้นผู้สูงหลายท่านอยู่ใน list ด้วย เดี๋ยวต้องมาเจาะลึกกันครับเดี๋ยวจ่าจะมาพูด เอาอธิบายให้แบบ เข้าใจถึงน้ำถึงเนื้อเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกัน ว่ามันร้ายแรงมากน้อยแค่ไหน ต้องฟังวันนี้ม่วนแน่ๆวันนี้กับ corruption ที่ถือว่า corruption ที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือที่เคยเกิดขึ้นมา มาฟังกันครับ โอเคจ่าได้เปิดคลิปไปแล้ว แล้วก็จ่าได้แปะรูปผู้ชายท่านหนึ่ง แล้วก็รูปรูปร่างหน้าตาดูอ้วนเหมือนกัน และแกนี่ได้ถ่ายรูปเกี่ยวถ่ายรูปกับพลเรือ นาวาองค์นาวาเอก เยอะแยะไปหมดเลย แล้วชายคนที่อยู่ในรูปนั้นคือใคร คนนี้ถ้าจากที่จ่าอ่านมาเขาดั้งเดิมนี่มีเชื้อสายเป็นคนมาเลเซีย แล้วก็ตั้งก่อตั้งบริษัท ที่ ที่รับเหมา รับเหมาอะไรเดี๋ยวจ่ามาพูดอีกทีนะ แต่ว่าบริษัทเขาได้ตั้งอยู่ในสิงคโปร์ถ้าจ่าจำไม่ผิด แล้วมันเกิดขึ้นมายังไง เดี๋ยวจ่าต้องมาเจาะลึกและอธิบายทุกคนเข้าใจแน่ แต่ก่อนที่จ่าจะเข้าไปอธิบายจ่าขอเล่าบางสิ่งบางอย่างก่อน เมื่อปี สองพันสาม เรือจ่า ยู เอส เอส Kitty Hawk ได้เข้า ร่วมฝึกกับสิงคโปร์แล้วก็เมืองไทยแบบร่วมฝึกกันเลยนะครับ แล้วก็พอเราฝึกเสร็จเนี่ยเรือได้เข้าไปจอดชางกี ชางกี Naval Base ในสิงคโปร์หรือค่ายเรือชางกี ถ้าจ่าจำไม่ผิด มันนานแล้ว กองทัพเรืออเมริกาเนี่ย มีบทบาทในหน้าน้ำมหาสมุทรแปซิฟิก ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง และก็ยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ การที่เรือได้แวะเข้าออสเตรเลีย สิงคโปร์ เวียดนามนะครับ เข้าไปเวียดนามแล้วเมื่อก่อนไม่ไม่ได้ เวียดนามนี่ไปไม่ถึงเลยนะเข้าฟิลิปปินส์เข้าเกาหลี เข้าอินเดียฮะอินเดียเข้าอินเดียด้วย เข้าปาอาเข้าดูบงดูไบเข้าเนี่ยมันเชื่อมความสัมพันธ์ แล้วมันทำให้เห็นได้ว่า เฮ้ยเรืออเมริกาเขา strong จริงๆนะเขาสามารถเข้าไปเทียบท่าแล้วก็มี connection โดยการไปเที่ยวเอาลูกเรือไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ เชื่อมความสัมพันธ์ ก็ถือว่าเป็นเป็นหน้าเป็นตาของกองทัพเรือเลยแหละ เพราะว่ามันเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศนั้นๆ ว่าเฮ้ยเราก็สามารถมาจอดเรือตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าการที่เรือจะไปจอด ที่ใดที่หนึ่งเนี่ย ขอบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วเราจะคิดว่า ผบ.ของเรือลำนี้ยกโทรศัพท์โทรเฮ้ยสิงคโปร์ผมแวะจอด ท่าเรือคุณได้ไหมเข้าไอ้ชางกิไอ้ไอ้ไอ้ ท่าเรือชางกิได้ไหมไม่ได้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ แต่ มันมีตัวกลางตัวเชื่อมและนี่แหละก็คือ ต้นเหตุของการ corruption ครั้งนี้ตัวกลางนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนที่เราจะไปสาธยายเกี่ยวกับตัวกลางว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากเขาบอกอย่างหนึ่งว่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อปี สองพันสาม จ่าได้เข้าไปร่วมฝึกกับกองทัพเรือไทยแล้วก็ กองทัพเรือสิงคโปร์กองทัพเรือออสเตรเลียอีกหลายประเทศเลยแหละแต่ตอนนั้นจ่าเป็นแค่พลทหารเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราจะ มองรูปภาพใหญ่ๆมัน มันก็ไม่ได้มีรูปภาพใหญ่ๆเหมือนที่ตอนเรามองเห็นตอนนี้ตอนนั้นก็เหมือนลูกเรือที่แบบเฮ้ยเรือออกไปตั้งนานแล้วออกไปฝึกเหนื่อยเฮ้ย อยากไปปลดปล่อยแล้วก็ไปมีความสุขไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ใช่ไหมในเวลาเรือเข้าแต่เผอิญว่าเราฝึกเสร็จแล้วเรือเข้าไปจอดที่จะจำไม่ผิดชางกิ Naval Base หรือว่ากองค่ายทหารเรือชางกิ จ่าได้เห็นเรือไทยด้วยและจ่าได้ไปเหยียบเรือสุโขทัยด้วยนะครับถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดที่ได้อยู่ เรือสุโขทัยในช่วงปี สองพันสาม จำจ่าได้ไหมครับสวัสดีครับ จ่าได้ไปเหยียบเรือสุโขทัยและได้ไป มีสัมผัสกับการได้เห็น เรือสุโขทัยและจ่าขอบอกว่าอย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้คือว่า มีอะไรที่คล้ายคลึง เกี่ยวกับการ set up ของเรืออเมริกามากๆอย่างกับ Circle William หรือว่า yoke หรือการ set up ของเรือหรือว่าประตูประเตออะไรแล้วมารู้ที่หลังว่า ถ้าจะจำไม่ผิดเรือสุโขทัยคือเป็นเรือเก่าของกองทัพเรืออเมริกาและถูกขายไปแล้วก็อเมริกาอเมริกาก็ขายไปให้กับกองทัพเรือไทยอันนี้ถ้าจะพูดอะไรผิดไปขอกราบอภัยด้วยครับแต่ว่าพี่น้อง สองพันสามครับจ่าครับแล้วก็มีพี่จ่าโทอีกคนหนึ่งที่เป็นคนไทยเราสองคนได้เข้าไปเหยียบเรือสุโขทัยครับยังไงก็ทักหลังไมค์มานะครับถ้าได้อยู่ช่วงนั้นแล้วแล้วถ้าจำจ่าได้ยังไงขอขอ ขอสวัสดีแล้วกันครับผมสุดสุดยอดประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเราเรารู้เห็นเลยว่าอย่างกับเรือประเทศอื่นนะอย่างกับประเทศไทยสุโขทัยเขาก็เหมือนดับไฟแล้วก็หลับไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่ามัน ผมเคยถามพี่ๆน้องๆเรือสุโขทัยที่เข้าไปไปถามนะเพราะว่าเฮ้ยพี่ไปเที่ยวสุโขทัยไปเที่ยวสิงคโปร์กับกับกับจ่าไหมตอนนั้นนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้เงินไทยกับเงินสิงคโปร์มันคนละแตกต่างกันไปก็มันไม่สนุกเขาก็นอนอยู่บนเรือดีกว่าอันนี้จ่าก็ไม่รู้ว่าแท้จริงอย่างไรนะครับแต่ด้วยการที่ว่าค่าเงินมันมันก็แตกต่างกันพอสมควรแล้วก็เขาอยากประหยัดเขาก็เลยไม่เที่ยวกันก็เลยอยู่นอนบนเรือไปก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากชวนพี่ๆเขาไปเที่ยวเหมือนกันเลยแต่ว่าเราก็ไปเที่ยวในสิงคโปร์ และคราวนี้เนี่ยเวลาเรืออเมริกาเข้าไปจอดเนี่ยขอบอกเลยนะครับบรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีประตูเหล็ก ก็ก็คล้ายๆ gate อะแบบกั้นไว้เลย ไม่ให้คนนอกเข้า พอคนในออกก็ทางประตู มันก็แบบรอบแบบที่จอดเรือ คือแบบมันเป็นเนื้อที่ที่เขาเก็บไว้ให้ กองทัพเรืออเมริกาโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ต แล้วก็จะมีเต็นท์ ต้นเต็นท์นี่เยอะแยะไปหมด แล้วก็ก็ขายบงขายเบียร์มาหงอาหาร โอ้โหสนุกเฮฮาเมากันมันกันเต็มที่ ส่วนคนไหนที่ออกไปนอกเมือง ขอบอกครับว่ามีรถบัสอะรถบัสใหญ่ๆอะเป็นสิบยี่สิบสามสิบคัน รออ่าอ่าเอาขนทหารที่จะไปเที่ยวในเมืองสิงคโปร์เนี่ย แล้วเป็นทุกที่ทุกประเทศนะ จะมีอะไรมารับ ไปหมดเรียบร้อยเลย คือคือพวกทหารพวกนี้คือเขาพร้อมหมดละ ส่วนไอ้ที่ area ที่เขากำกำอ่าไอ้ไอ้กำหนดไว้ตรงค่ายนะ หรือว่าตรงที่จอดเรือเนี่ยเขาทำให้ให้เกี่ยวกับให้กับคนที่อาจจะไม่สามารถค้างคืนได้นะก็ไม่มีก็จะมีทหารชั้นผู้น้อย หรือว่าทหารใหม่นะครับ ที่ยัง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 ไม่เข้าเกณฑ์ที่สามารถออกไปค้างข้างนอกได้เขาก็จะปาร์ตี้กินบงกินเบียร์ใน ค่าย หรือว่าใน area ที่เขาจอดไว้ให้นะครับ ลองนึกภาพดูสอง สองอาทิตย์ก่อนเรือจะเข้าไม่ว่าจะเข้าไปประเทศไหนก็แล้วแต่ ขอบอกเลยว่าจะมีคนจากประเทศนั้นๆบินเข้ามา แล้วเขาก็จะไปตั้งโต๊ะในโรงอาหารของเรือ มีทั้งหมดสามโต๊ะด้วยกัน โต๊ะที่หนึ่ง แลกตังค์ เอาเงินดอลลาร์แลกเป็นเงินที่ประเทศนั้นๆใช้เพื่อพร้อมกับทหารพวกนี้จะพร้อมไปเที่ยวสลามกองสนุกกันละมันละคราวนี้นะ และอีกโต๊ะหนึ่งเป็นทัวร์ครับ ไม่ว่าทัวร์อ่ะทัวร์ไปดูนู่นทัวร์ไปดูนี่ทัวร์เที่ยวนู่นทัวร์เที่ยวนี่ แล้วคุณก็ซื้อเลยซื้อทัวร์ตรงนั้นเลยตรงๆเลยนะบริษัททัวร์โอ้โห โต๊ะที่สามโรงแรมครับโรงแรม คุณจองได้ทันทีเลยจองได้เลยจองปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่าคุณพักที่ไหนจ่ายโรงแรมเท่าไหร่ได้ราคารถเท่าไหร่คือทหารพร้อม พร้อมเวลาเวลาเรือจอดเมื่อไหร่เราพร้อมเรารู้เลยว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้ไปค้างข้างนอกเราก็มีเต็นท์ที่มีอาหารมีเบียร์มีอะไรคือแบบเต็มที่อ่ะเต็มที่ เต็มที่ขอบอกเลยว่า มันมันแบบพร้อมแบบครบเซตอ่ะ แต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่เรือของอเมริกาเนี่ยจะเข้าไปจอดได้ มันต้องมี คนกลางที่คอยดูแลอย่างกับเตรียมตัวเพราะว่าเพราะว่ากองทัพเรือจะไปจัดการเรื่องรถทัวร์ก็ไม่ได้กองทัพเรือจะไปจัดการเรื่องโรงแรมอะไรก็ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยอินเทอร์นงอินเทอร์เน็ตในเรือเนี่ยจะไปจองโรงแรมนู่นจองโรงแรมเนี่ยมันไม่ได้เหมือนสมัยนี้สมัยนี้จ่าก็ยังคิดว่ายังใช้ไม่ได้ง่ายเพราะว่าเราอยู่บนเรืออินเทอร์เน็ตมันก็ใช้ยากอยู่มันก็ยังคงคงคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะไม่แลกเงินเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่า เราใช้ credit card เอาใช้ card รูดมุ่นสบายใช่ไหม แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีตัวกลางที่เชื่อมต่อ อ่ะเรือจอดที่ขยะก็มาด้วยอ่าขยะไปไหนแล้วครับมีตัวกลางที่รับขยะอ่า เอาขยะพวกนี้ไปอ่า เฮ้ยเรือจะมาจอดได้มันต้องจ้างนักบรรดาน้ำไปตรวจใต้เรือว่ามีระบงระเบิดโอ้โหแบบอลังการงานสร้างคือมันต้องเตรียม สรุปมีคนกลางคนกลางคนเนี้ยบริษัทกลางกลางเนี่ยรับงานมา คือเป็นตัวเชื่อมทุกอย่างเลยแล้วตัวกลางคนนี้คือใครอ่า กางเต็นท์อ่าอาลงอาหารเฮ้ยเรือมาจอดเทียบท่า อ่าเครื่องยนต์ที่สามเสียเฮ้ยเราจ้างบริษัทข้างนอกในประเทศนั้นมาซ่อมให้สบายเลยโอ้โห เฮ้ยอาอาหารไม่พอ รับอาหารมาเลยบริษัทตัวกลางเป็นตัวเชื่อมดึงอาหารนู่นอาหารนี่ผลไม้สด เอาเข้ามาเต็มที่น้ำมันไม่มีพุบเติมมาน้ำจืดหมดไม่มีดึงมาหมดเลยบริษัทกลางรับหมดอ่าทุกคนเริ่มเข้าใจละเริ่มทีละนิดละอ่ะ ก็มันก็เชื่อมต่อกับคุณที่ชื่ออ่าเลนเลนเนตฟรานซิสเนี่ยแหละครับที่จ่าพูดเกินไปอ่า อ่า ในในหัวข้อของการของการคอร์รัปชันครั้งนี้ทางกองทัพได้ตั้งชื่อเคสนี้ว่า Fat Leonard หรือว่า Leonard นะแต่ว่าภาษาอังกฤษจ่าคิดว่าเขาอ่านว่า Fat Leonard นะครับ Fat Leonard ก็คือเป็นชื่อ เคสนี้ที่เขาเรียกว่าคอร์รัปชันที่เกิดครั้งนี้โดยการที่ตั้งฉายาว่า Fat ก็เพราะว่า คนชื่อ Francis Leonard เนี่ยที่เป็นเจ้าของ ซี อี โอ บริษัทในสิงคโปร์ที่มีเชื้อสายเดิมเป็นคนมาเลเซียเนี่ย แกตัวโตแกตัวแบบน้ำหนักสามร้อยห้าสิบปอนด์น่ะก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลอ่ะตัวใหญ่แบบ นะที่ถ่ายรูปโอ้โหกับที่จ่าแปะไว้ข้างแรกอ่ะ คนคนนี้แหละ เป็นคนเจ้าของบริษัทอ่าคราวนี้เนี่ยมันคอร์รัปชันกันยังไงล่ะครับ ก็ Fat Leonard เนี่ยได้ไปเจอกับคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือทหารชั้นผู้สูงก็ส่วนมากทหารชั้นผู้สูงคนกลุ่มเหล่านี้จะ จะอยู่ในหน่วยกองกอง กองทัพเรือบัญชาการที่เจ็ดหรือว่า Seven Fleet Headquarter อยู่ญี่ปุ่นแล้วเขาคุมหน้าน้ำมหาหมุมหาสมุทรแปซิฟิกเกือบครึ่งหนึ่งเลยเพราะอีกครึ่งหนึ่งก็ความรับผิดชอบอยู่ที่ฮาวายใช่ไหม แล้วคนคนนี้ดันให้ข้อมูลกับ Fat Leonard เกี่ยวกับการ movement ของเรือว่าเรือจะเข้าแวะนี้เฮ้ย ผอบอของเรือแบบอยากจะเข้าประเทศนี้แฟตเลเนตหาให้ เพราะว่าการที่จะไปขออนุญาตอย่างเข้าไปจอดเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าเมืองไม่ใช่ว่าอ่า Jasmax เป็นคนโทรหาให้แล้วนัดแนะนะครับ อันนี้ถ้าจ้าจ่าพูดผิดไปขออภัยด้วย แต่ว่าด้วยจากที่จ่าไปศึกษามาเนี่ยมันไม่ใช่ มันมีบริษัทกลางเนี่ยอ่ะแล้วก็แล้วก็มัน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 เหมือนคล้ายความเชื่อมสัมพันธ์ของประเทศนั้นๆด้วย อย่างกับเรือไม่เข้าไม่เคยเข้าเวียดนามมาก่อน แต่เรืออเมริกาก็เข้าเวียดนามด้วย เพราะว่ามีบริษัทกลางเชื่อมให้ เป็นตัวต่อให้ อ่ะ จ้ะอ้อมโลกมาแล้ว เอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลย ก็สรุปแล้วว่าคนคนนี้เนี่ย โดยด้วยโดยการที่ว่า เฮ้ยอาจจะ อาจจะอ่าอ่าเอาคนมาซ่อมเครื่องยนต์อ่าในราคา สองพัน แต่เขียนให้ กับกองทัพเรือ อ่า ห้าพัน เหรียญ เพราะฉะนั้นเขาชาร์จตังแบบ อ่ารถบัสอ่าไปเหมามาจากสิงคโปร์หรือว่าเมืองไทยเหมารถบัสมา รถบัสคิดตังอยู่ หนึ่งพัน แต่ลุงแลนเนตเนี่ยลุงแฟตแลนเนตเนี่ยเล่นชาร์จไป ห้าพัน บาทอ่าคิดเป็นราคาแบบนี้คือคือเขาเขียนเขียนเขียน แล้วมันมีคนรู้เห็นเป็นใจในที่เป็นกองทัพ โดยการที่ว่า อ่าได้ข้อมูลแล้วว่าเรือจะเคลื่อนที่ไปไหนบ้าง และการที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรือเคลื่อนที่เนี่ยถือว่ากองทัพไม่เห็นด้วยอย่างแรง โดยการที่การที่ว่า เป็นคนที่ไม่อยู่ใน คือเป็นความลับสุดยอดอะ การเคลื่อนเรือหรือว่าเรือเคลื่อนที่ไปในแต่ละที่ หรือว่าเรือจะไปจอดที่ไหนที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นความลับที่ คนนอกไม่ควรจะรู้ และเราก็ได้เห็นอยู่แล้วว่า Pearl Harbor เกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับ Pearl Harbor นะ เพราะว่า มีคนบอกข้อมูลว่าเรือเข้าเฮ้ยเรือจอดเรือนู่นเรือนี่ก็เห็นได้จากประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพเรือสิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะไม่เล่นด้วยก็คือ อ่ายังไงอะจะไม่จะไม่ไม่บอกตำแหน่งว่าเรืออยู่ตรงไหนตรงไหน ให้กับ คนอ่าคนนอกอ่าถ้าเราจะบอกอาจจะสองวันเรือออกมาละอ่าก็บอกอ่าเรือแวะเข้านี่ แต่ว่าข่าวออกไป สองสาม วันให้หลังว่าเรือเคลื่อนที่ไปแล้ว โดยการที่ว่าทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมีแบบเอ่อ โอ้พลเรือจัตวาพลเรือโอ้ยพลเรือแบบเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็นาวาเอกแบบ คือคือเขาให้ข้อมูล แต่คราวนี้มันไม่จบตรงนี้ไง Fat Leonard เนี่ย เชื้อสายคนเชื้อสายมาเลเซียเนี่ยฉลาด เขาก็ให้พวกนาวพลเรือจัตวานาวาเอกบินไปอ่าบินไปเช่าโรงแรมซื้อของหรู นาฬิกาดีๆ ของแบรนด์เนม ให้กับ ทหารเหล่านี้ แล้วเวลาพวกเขา พอเรือเข้ามาเนี่ยอ่าอย่างกับพลพลเรือจัตวามาเนี่ยเอาเอาลูกน้องเข้ามากันเต็มเลยเนี่ย ก็ ไปอยู่โรงแรมนี้นี้แฟตเลเนตก็จัดเด็ก เพราะว่ามีโสเพณีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แฟตเลเนตก็จัดเด็กๆสวยๆงามๆ เต็มที่สแลมกอง นั่นก็ถือว่าเป็นการทำผิดวินัยละ แล้วก็โอ้ยค่าโรงแรมค่ากินอาหาร แล้วมีคนได้ตังค์ด้วยอ่าแล้วพอเขาเริ่มความสัมพันธ์เกี่ยวกับทหารชั้นผู้สูงพวกนี้เนี่ย พอพวกทหารชั้นผู้สูง พอเขาเกษียณออก ซื้อตัวเข้ามาให้ทำงานกับบริษัทอีก คือมันวนเวียนน่ะ แล้วเรื่องมันแดงเนี่ยเพราะว่าอะไรเหรอ ก็เพราะว่าบริษัทอื่น ที่ถูกกดไงอ่าพี่แฟตเลเนตเห็นป่ะ รูปโปรไฟล์เขาไปถ่ายรูปกับพลเรือตรีพลเรือเอกพลเรืออะไรเยอะแยะไปหมด เขาก็ถือว่าเขา big ไง คือถือว่าเขาใหญ่ไง พอบริษัทอื่นจะมาเป็นคู่แข่งก็ไม่ได้ไง มันเลยไม่ได้ไม่ได้เงินไง แล้วเรือเข้าแวะเมืองไทยสิงคโปร์ฮ่องกงมาเลเซียออสเตรเลีย โอ้ย มันเข้าเยอะนะ แล้วแบบแบบใช้เงินนี่แบบมหาศาลน่ะ แล้วแฟตเลเนตเนี่ยเป็นคนจัดแจงทุกอย่างเลย นักบรรดาน้ำไปตรวจสถานที่เขารู้ไงว่าความต้องการของกองทัพเรือต้องการอะไรบ้าง เวลาจะเรือไปจอดท่าไหน มันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ เพราะเวลาเข้าไปมันก็ smooth ไง มันไม่ต้องมีข้อตกบกพร่อง เรือเข้าไป อ่าทหารอย่างจ่าก็ไปเที่ยวแบบสนุกเฮฮา นะ เอ่อมันก็เลยแบบ มันก็ถือว่าผิดกฎวินัยอย่างแรงครับ อย่างกับทหารชั้นผู้สูงพวกนี้เนี่ย คราวนี้เนี่ยการ corruption ครั้งนี้เนี่ยของพวกทหารทั้งหลายเนี่ยมีทั้งหมดเกือบ สามสิบ กว่าท่านนะครับ ที่เป็นชั้นสูงๆเลย มันมันมีมันมีข้อไม่ถือว่าข้อเสีย แต่ว่ามันทำให้กองทัพเรือสั่นคลอนอย่างแรงเลย เพราะว่า นาวาเอกหลายท่านที่อยู่ใน list พวกนี้เนี่ย จริงแล้วเขาจะได้ขึ้นไปเป็น พลเรือจัตวาเนี่ย แต่มันชะงักไง แล้วการที่จะแล้วแล้วมันมันเกิดขึ้นในช่วงเวลา เจ็ดแปด ปีในช่วงสงครามที่กำลังร้อนแรง แล้วกระทรวง กลาโหมจ่ายตังแบบไม่คิดหน้าคิดหลังคือปั่นเลย คุณต้องการเงินเท่าไหร่ ส่งไปอ่ะไม่รู้แสงมืดแล้วเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเราก็ฟัง โอ้มืดละไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าขอบอกเลยว่ามันทำให้มันทำให้โครงสร้างของกองทัพเรือเนี่ยที่จะเลื่อนขั้นไปเป็นในระดับ พลเรือเนี่ยมันมีปัญหามากเลย เพราะว่าหลายๆท่านนี่แค่ สามสิบ ชื่อเท่านั้นนะยังยังไม่หมด และยังกำลังสืบสวน เอ็น ซี ไอ เอส กำลังสืบสวนกันอยู่ และจ่าเชื่อว่ายังมีชื่อมากกว่านี้อีกกับทหารชั้นผู้สูง ตอนนี้ สั่นคลอนมากๆ กับทหารชั้นผู้สูงของกองทัพเรืออเมริกา เพราะว่ามาเกี่ยวข้องกับการ corruption ครั้งนี้เกี่ยวกับแฟตเลนเนต โอเคครับ วันนี้จ่าก็มาเล่าประสบการณ์ที่ของจ่าจริงๆเลยที่ได้ไปอยู่ในช่วงที่เขาทำคอร์รัปชันกัน แบบ แบบกินกันเห็นๆเลยนะ แล้ว จ่าเชื่อว่าอย่างหนึ่งเนี่ย ทุกที่มีคอร์รัปชันหมด ไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่ อเมริกาก็มีครับ แต่อย่างหนึ่งที่จ่ายังเชื่อมั่นจนถึงปัจจุบันนี้ กระทรวง กระทรวงความยุติธรรมหรือความยุติธรรมในการที่เราจะไม่มีเนื้อที่ให้กับ คนเลวอยู่เนี่ยกับโดยเฉพาะในการที่ใส่เครื่องแบบหรือเป็นคนมีสีเนี่ยจ่าเชื่อมั่นในความยุติธรรมนั้นมาก คือคุณทำผิดไปเถอะคุณทำคอร์รัปชันไปเถอะแต่อย่าให้พวกเรารู้ หรือว่าใครที่ไม่เห็นด้วยรู้ เพราะว่าเมื่อเรารู้เมื่อไหร่เราไม่อยู่นิ่งแน่ๆเพราะว่าเราไม่กลัวไม่เกรงกลัวว่าคุณจะยศสูง เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าเมื่อคุณทำผิด เราขอบอกเลยว่าเราจะไม่มีเนื้อที่ให้พวกคุณอยู่และจะเชื่อมั่นในในในขั้นตอนนั้นมากๆ เพราะว่าเมื่อเรา report ไปแล้ว เรา เราจะไปรู้สึกผิดทำไมอ่ะ เราต้อง รู้สึกโกรธด้วยซ้ำ ว่ามันนั่นแหละที่ทำให้กองทัพ ดูแย่ ทำให้กองทัพ อ่า อ่า เสื่อมโทรมอ่ะนะเพราะฉะนั้น จ่าไม่รู้สึกผิดนะถ้าถ้าไปวันใดวันหนึ่งจ่าได้ไปเจอทหารท่านใดที่ทำคอร์รัปชันเราจะสมน้ำหน้าเขาด้วยล่ะ แล้วก็คงไม่ซ้ำเติมแต่ก็จะ make sure ว่า มันคนนั้นต้องไม่มีเนื้อที่อยู่ในกองทัพต้องถูกไล่ออก เพราะเพราะว่ามันมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์กับรุ่นคนน้องๆที่กำลังจะเข้ามามาเป็นตัวแทนของพวกเรามันไม่แฟร์ โดยการที่คุณเห็นแก่ตัวโดยการที่อยากจะคอร์รัปชันอยากจะกินอยากจะอยู่สบายแต่ว่าเงินเดือนมันก็เยอะพอสมควรแต่ว่าคุณไม่รู้จักอิ่ม ไปกิน อ่ากินเนื้อที่และและใช้เครื่องแบบและใช้ทหารเพื่อกบเก็บเก็บกวยกอบกวย ส่วนเงินที่มันไม่ควรที่จะตกไปถึงมือคุณเพราะฉะนั้นคอร์รัปชัน ถึงเกิด เกิดขึ้นแน่ๆในกองทัพเรืออเมริกาเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ว่า ถ้าเรื่องมันแดงเมื่อไหร่คุณไม่มีเนื้อที่อยู่ในกองทัพเรืออเมริกาแน่ๆครับผมวันนี้จ่าขอฝาก เคสนี้กรณีนี้ให้ทุกคนฟังแล้วกันครับกับเคส Fat Leonard ชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ยังไงก็ เขียนเขียนลงมาข้างล่างคอมเมนต์ว่ารู้สึกยังไงกับเคสกรณีนี้นะครับนี่ถือเป็นถือถือว่าเป็นการ corruption ที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในในกองทัพเรืออเมริกาเพราะว่าอย่างที่จ่าได้พูดไปมันมันเกี่ยวข้องกับทหารชั้นผู้สูงเยอะเลยครับเยอะเลยและและและเขาก็ถึงแม้ทหารเหล่านั้นจะเกษียณไปแล้ว นะแล้วขอบอกเลยว่าเกษียณไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีกระทรวงความยุติธรรมที่จะไปคอยเช็คบิล ทหารชั้นผู้สูงท่านนั้นถ้าเขาผิดจริงนะครับวันนี้ยังไงจ่าขอไปก่อนขอบคุณครับที่เข้ามารับฟังกับ Fat Leonard แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม